สวัสดีครับสมาชิกผมมวยหูบอยหาดใหญ่นะครับและก็สวัสดีครับสมาชิกของเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า King ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะให้มวยรักมวยชอบนะครับของเวทีมวยช่องสามและก็ที่เวทีมวยลุมพินีนะครับก่อนที่ผมจะให้มวยรักมวยชอบผมต้องฝากเว็บการกีฬานะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า King นะครับนึกถึงกีฬานึกถึงเรื่องเดิมพันก็อย่าลืมนะครับไม่ว่าคุณจะชอบมวยฟุตบอลหวยกีฬาเรามีให้ทุกประเภทนะครับครบวงจรนะครับเรื่องกีฬาผมบอกได้เลยนะครับผมกล้าการันตีให้สมาชิกทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะชอบมวยฟุตบอลหวยกีฬาเรามีให้ทุกประเภทนะครับครบวงจรนะครับเรื่องกีฬาก็อย่าลืมนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ไปได้ที่ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า King นะครับนึกถึงกีฬาก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า King นะครับผมกล้าการันตีให้สมาชิกทุกคนนะครับฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับการทำรายการให้สมาชิกก็ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับบอกได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะชอบมวยคู่ไหนรักมวยคู่ไหนก็อย่าลืมนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ไปได้ที่ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า King นะครับไม่ว่าคุณจะรักมวยเดี่ยวบอลเดี่ยวบอลสเต็ปมวยเดี่ยวมวยสเต็ปก็อย่าลืมนะครับโทรสอบถามกันไปได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม สาม เก้า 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 หก นะครับขอย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สาม เก้า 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 หก นะครับบอกได้เลยนะครับเป็นเว็บที่ผมกล้าการันตีให้สมาชิกทุกคนนะครับฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับการทำรายการให้สมาชิกก็ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับคุณอย่าลืมนะครับคุณสมัครไปคุณบอกว่ามาจากบอยหาดใหญ่นะครับจะมีโบนัสให้ทันทีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับได้มีส่วนลดอีกมากมายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า King นะครับนึกถึงกีฬานึกถึงเรื่องเดิมพันก็อย่าลืมนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ไปได้ที่ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า King นะครับ มาถึงมวยรักมวยชอบนะครับวันนี้เริ่มจากช่องสามนะครับศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ วันนี้ผมเช็คข้อมูลมาให้กับสมาชิกช่องละสองคู่นะครับวันนี้ขวากไว้ด้วยนะครับเน้นๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ตัวที่หนึ่งนะครับผมชอบไปที่นพชัยนะครับปอเพชรไข่แก้วนะครับตัวที่หนึ่งและผมชอบไปที่ ซันเดย์นะครับบูมเด็กเซียนนะครับตัวที่สอง และจบจากช่องสามก็ต่อด้วยช่องเก้านะครับศึกลุมพินี ที เค โอ นะครับผมชอบไปที่ปราบพิภพนะครับเอราวัณและชอบไปที่ แสนศักดิ์นะครับสอบุญเยี่ยมนะครับ จบจากช่องเก้าก็ต่อต่อด้วยช่องเนชั่นยี่สิบสองนะครับผมชอบไปที่ วันนี้คัดสรรมาให้กับสมาชิกสองตัวนะครับผมชอบไปที่ ดีเซลเล็กนะครับเจรถบางแสนนะครับตัวที่หนึ่งและผมชอบไปที่หงพดัญชัยนะครับวันนี้ช่องละสองคู่นะครับขอย้ำอีกทีนะครับช่องสามผมชอบไปที่นพชัยนะครับปอเพชรไข่แก้วและก็ชอบไปที่ซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับจบจากช่องสามก็ต่อด้วยช่องเก้าช่องเก้าผมชอบไปที่ปราบพิภพนะครับเอราวัณและชอบไปที่แสนศักดิ์นะครับสอบุญเยี่ยมจบจากช่องเก้าก็ช่องเนชั่นนะครับขอย้ำอีกทีนะครับผมชอบไปที่ดีเซลเล็กนะครับเจรถบางแสนและก็ชอบไปที่หงพดัญชัยนะครับวันนี้ช่องละสามตัวนะครับคัดสรรมาให้ ช่องละ สอง ตัวนะครับ คัดสรรมาให้กับสมาชิกเอาไปลุ้นไปเชียร์กันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า King นะครับ และฝากมวยหูผมไว้ด้วยนะครับ ผมมวยหูบอยหาดใหญ่ ผมพากมวยตู้วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ เดือนละ แปดร้อย บาท ถ้าชอบในข้อมูลมวยก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า หก แปด นะครับ ผมพากมวยตู้วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ เดือนละ แปดร้อย บาท วันนี้ก็ขอสมาชิกรวยๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ